วันศุกร์ที่ test 8 7 3รอบ test ไม่ผ่าน
แต่ถ้าเกิดอย่างตอนนี้มันบอกว่าวิ่งลงกลับมา low เดิม EU นะ อย่างตอนนี้จบ week ไปปุ๊บเป็นแท่งอะไรฮะแท่งลง มีการชะลอราคาก่อนไหมมี ลงกลับมาที่เดิมเนี่ยเราต้องมองก่อนมันต้องมา low เดิม แบบนี้ เข้า buy ได้ไหม ไม่ได้แต่หลายคนก็ buy ผมก็ไม่รู้เพราะหลายคนไปเล่น time frame เล็กถ้า time frame เล็กอะจุดอย่างเงี้ยเห็นไหมเขียวมันต้องมี buy อะ คนก็ติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อย pin ลากตรงจุดเนี้ยเขาอาศัยจุดเนี้ยให้มันเด้งขึ้น
เด้งเพื่อไป short อะ
เด้งเพื่อไปแก้ไม้ buy
อ๋อ
ตลาดมันจะวิ่งเป็น cycle ของมันเมื่อเวลามันจบ3รอบของมันอะมันจะย้อนกลับไปที่เดิมที่หนึ่งของมัน ครึ่งตรงกลางกลาง range มันอะ
สามรอบยังไง
เนี่ยตลาดพี่เห็นวงสวิงมันไหม ตรงนี้ครั้งแรกเรารู้ไหมว่าทำอะไรยอดเนี่ยไม่รู้ นี่คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะไม่เกินประมาณนี้ จุดครั้งที่สามเนี่ยคือจุดที่ต้องเบรก
แล้วไอ้ คู่เงินก่อนหน้านี้อะไรนะ
ที่ดูเมื่อกี้เหรอครับ
ที่ดูเมื่อกี้
ดูเมื่อกี้ทำเป็นอื่น
แล้วไอ้ตัวนู้นดูยังไงครับตรงซ้ายบนอะไร
ตรงนี้เหรอ
นับยังไงครับ นับสามครั้งนับยังไงครับ
อ๋อตรงนี้ไม่ได้นับ3ครั้งอันนี้ดูเป็นอารมณ์ตลาดที่มันหมดแรงเนี่ยมันจะเป็นแท่ง spinning ถูกไหมฮะ แล้วทีเนี้ยเรามองสังเกตได้ว่ามันจะเป็น spinning ที่เยอะ เนี่ย spinning หมดเลย ใน time frame เล็กลงไปเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันจะมีสัญญาณกลับตัว ถ้า time frame daily มันจะเป็น เห็นตัว M ไหมฮะ เนี่ยนี่ต้านมัน วัดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยลักษณะคือมันต้องชัดถ้ามันไม่ชัดอ่ะเราไม่เล่น เป็นตัว M ไหม เป็นตัว M ลักษณะเป็นอย่างนี้เมื่อตลาดวิ่งลงมันจะต้อง rebound กลับมา เห็นไหมฮะนี่คือรับ เสร็จปุ๊บต้องมา short ตรงแถวนี้ จุดตรงนี้คือจุด short
คือจะไม่เบรกวิ่งรอมันย้อนมาก่อน
รอมันย้อนมาก่อน
แล้วก็ค่อยไม่
ใช่จะเป็นอย่างนั้น เนี่ยแล้วตรงนี้เป็น double วัดตรงนี้ tracing ชุดแรก เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องแท่งเทียนอีกทีใช้ตัวไหนบ้าง นะอันนี้มองเป็น pattern ก่อน มองเป็น pattern ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัว W ถ้ามองนะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้คือกลุ่ม divergence กลุ่ม divergence ก็คือ อันนี้สุดเทรนรู้แล้วนะมันเป็นตัวบอกว่าสุดแต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเทรนนะแค่บอกว่าสุดเฉยๆ
สุดของลง
สุดของลงคือมันจะต้องพักตัวบ้าง ก่อนที่มันจะพักตัว มันจะต้องทำสุดอย่างเงี้ย ต้องเป็นทรงแบบนี้ ถ้าทรงมันไม่ชัดเจนก็ไม่ใช่ ใน time frame M5 ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะ rebound มันจะขึ้นไปปุ๊บมันจะลงอยู่อย่างเงี้ยตลอดมันจะมีทรงพวกเนี้ยบอกตลอด ทรงมันจะมีทรงเป็นแบบนี้กับทรง divergence ทรง divergence ของมันก็จะเป็นอยู่ใน time frame ใหญ่ที่ผมตีไว้เมื่อกี้ เนี่ยตลาดลงมาอย่างนี้อย่างนี้ ตีแค่2จุดแค่อย่างนี้นะ แล้วก็ปล่อยออกไปเลยจุดอื่น เดี๋ยวมันก็จะไปพาดผ่านเอาเอง เดี๋ยวนะถ้าอยู่ใน time frame daily มันเป็น double bottom ถ้าอยู่ใน time frame ของมันกลายเป็น piercing แต่แท่งเทียนไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเทรนนะ บอกแค่สุดราคาตัวเทรนเองจะต้องเป็นตัวบอกว่าเปลี่ยนเทรน ตรงนี้คือกลุ่มของ sideway เป็นรูปแบบสามเหลี่ยม ของ daily บางคนนะเล่น EU แล้วไม่ได้เงินอ่ะต้องลองเปลี่ยน
ผมไปเล่น GU ก็ได้
นะ
ไม่รู้ทำไม
เพราะว่านิสัยเราอ่ะ ไม่ตรงกับสังคมในนั้น
อืม
อ่ะอย่าง EU เนี่ยไอ้พวกเล็กๆๆๆพวกนี้คือคนกดหมดเลยถูกไหมฮะ มันคือสังคมของคน EU นิสัยเขาเป็นยังไงถ้าพูดกันตรงๆนะสวิงเยอะ วิงเวียงแว้นแว้น แต่ใส่ลักษณะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันก็กลับมาที่เดิมมันมักจะทำอย่างนี้แล้วมันจะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปอาศัยช่วงข่าวกระชากกระชาก แต่ถ้าเป็น GJ นี่จะวิ่งแบบ GJ GU เนี่ยมันจะวิ่งแบบไม่ค่อยสวิงมันจะมาแบบปื้ด เป็นแท่งไม่ค่อยสวิง มันจะแบบยืดหดยืดหดแล้วก็ปื้ดมันจะไปอย่างนี้เนี่ยนิสัยเนี่ยก็อีกแบบหนึ่ง มันคือนิสัยของคนเล่นพวกนี้มันเหมือน DNA อ่ะ ทั้งหมดเนี่ย ที่เขาบอกว่าจับนิสัยมันให้ได้ถ้าเราจับนิสัยมันไม่ได้แสดงว่าเราอยู่ในหมวดของสังคมนี้นะ ไม่ใช่ เราก็เปลี่ยนอย่างบางคนเล่นทองมาโดนเล่นทองมาโดนก็พยายามที่จะเล่นทองเพราะทองมันมีค่าไหมครับ มี การที่โดนฝังหัวว่าทองทำไมถึงต้องมองว่าขึ้น เพราะคนเขาไปมองตรงที่ว่าทองมันมีค่า แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดทองเหลืออยู่ 5,000 ลงไปได้ไหม โอกาสมีนะ มี ถ้ามองว่าทองถึงบาทละ 5,000 เมื่อก่อนเคยบาทละ 5,000 ไหมเคย มันสามารถกลับไปได้ไหมก็กลับได้แต่ถ้าถามว่าช่วงที่มันอยู่ 5,000 เนี่ยถ้าสร้อยทองเราทองละบาทนึงสร้อยขาดแล้วเราโยนทิ้งเนี่ยมีคนเก็บไหม เก็บนั่นแหละทองมันมีค่าแต่มันบอกว่ามันจะขึ้นไหมล่ะ ไม่ได้บอกว่าขึ้น แค่บอกว่ามันมีค่าในตัวมันเอง แค่นั้น จะเป็นอยู่แค่นั้นหลายคนโดนฝังหัวถามว่ามันลงไปได้อีกไหมมันก็ลงได้ราคาหน้าเหมืองอยู่ที่เท่าไหร่ ที่พี่เล่นทอง
เขาบอก900 900กว่า
900กว่า
จนถึง900
แล้วดูที่ผมตีนี่แนวต้านนะต้องกลับมาเป็นแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่99
900กว่า
900กว่า เนี่ยหาอะไรที่มันสมเหตุสมผลกันหน่อย เราค่อยไปเล่นบางคนตอนนั้นอ่ะ 1,200โอ้แนวจิตวิทยามากเลย พอหลุด 1,200 ปุ๊บเฮ้ย 1,050 หลุดไปเรื่อย อยู่ประมาณเนี้ยแล้วถามว่าราคาหน้าเหมืองอ่ะจริงๆคืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วแต่เหมืองอีก
แต่มันก็ต่ำกว่าหน้าเหมือนได้อยู่แล้วนี่
ได้นี่เหมืองก็ปิดไปเยอะ
เพราะมันก็ปิดได้
เหมืองก็ปิดได้ถ้าถามว่าเมื่อก่อนเราใช้แอร์ตัวใหญ่ๆ สมัยก่อนอย่างเงี้ย กินไฟไหมฮะ กินไฟมากเดี๋ยวนี้มีเบอร์5ไหมมีเมื่อก่อนเขาใช้คนขุดใช้แรงขุดใช้เงินเยอะไหมในการจ้างคนใช้เงินเยอะเดี๋ยวนี้มีอะไรมีเครื่องขุดมีวิวัฒนาการเข้าไปเรื่อยคิดว่า ต้นทุนเขาลดลงไหม ต้องลดลง ลดลงหมด ถ้าเกิดอย่าง EU เขาบอกว่า EU ทอง UJ เอ้ไม่ UJ GU สามตัวเนี้ยจะวิ่งไปในทางเดียวกัน ถามว่าใช่ไหมใช่ แต่ถามว่า ถ้ามันเป็นครอบครัวเนี้ยหลายคนก็จะเล่นนะเฮ้ยไอตัวนี้ลงเดี๋ยวตัวนี้ต้องตามตัวนี้ต้องตามตรงนี้ต้องไป เราต้องดูนิสัยของตัวมันด้วยว่ามันจะไปตัวไหนไปก่อนตัวไหนไปหลังถามไปทางเดียวกันแนวโน้มมาใช่ครับไปทางเดียวกัน ถ้าหนึ่งในครอบเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ปุ๊บมีลูกสามคนลูกสามคนโดนให้วิ่งมาราธอนหมดเลยทุกคน เนี่ยคือวิ่งมาราธอนคือเทรนมันบอกว่าเทรนลง ทุกตัว ไปตามกันนะตาม ลูกสามคนวิ่งเร็วเท่ากันนะ ไม่เท่า มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งตาม
ตัวหนึ่งไปก่อน
ใช่ต้องมองให้อย่างนั้นบางทีบางตัวเราวิ่งลงปุ๊บอีกตัวหนึ่ง rebound ก่อน อย่าไปเล่นตามตามกันเล่นตัวใดตัวหนึ่ง